สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้ทนายรัฐทนายตั้มษิทรานะคะ ก็ขอขึ้นมานะคะ นี่ก็ขึ้นไปนั่งแล้วนะคะ
ซัมเมอร์อยู่ไหนเนี่ย
มาขาวแล้วไม่ใช่มาขาว
แล้วพี่คนขึ้นยังเนี่ย
ต้องลองครับต้องลอง
นาย
ไม่ครับ เชื่องครับเชื่องเจ็ดปีเชื่อง
เออนี่ไม่เคยขี่เลยเนี่ยเมอร์เนี่ยมามายืนถ่ายรูปกับป๊าหน่อย
รับน้ำหนักได้ร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
เออ เซ็นเข้ามาลูกเดี๋ยวย่าเอาแมสหน่อย ซัมเมอร์ซัมเมอร์ทำแมสดิเอาเอามานี้เข้ามาเข้ามานี้เข้ามาขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่รัชพลก็จะลอดท้องใช่ไหมเอาขาพี่อย่ามาข้างหลังลูกอย่ามาข้างหลัง
สัญญาณไม่ดีเลยป้าขออนุญาตลงก่อนนะคะขออนุญาตลงก่อนเนาะ
ซัมเมอร์ ได้เหรอ ให้เขาขึ้นสักทีได้ไหม
เนี่ย เป็นอีกแล้ว
เออโอ้ยเท่เลย
อันนี้ลูกชายนะคะ
เราไปให้ครับ
ทนายรัฐพลนะคะก็ขึ้นนั่งเลยเนาะอันนี้ก็เป็นลูกสาวนะคะ
โอเคกล้องนี้กล้องใหญ่เอากล้องใหญ่เลยครับ
ป้าขออนุญาตลงนะคะ
มันเชื่องครับ มามามาโอเท่สุดๆเท่สุด
เย้
โอมโอมไปไหนโอมไม่แน่นะ
น้องน้ำมนต์เอามองกล้องนี้หน่อยครับ
โอ้ยแบบเท่เลย เป็นไงบ้างครับ สูงกลัวไหมครับ
เอาควบไปเลยครับควบไปเลย
กลัวไหมน้องน้ำมนต์
ไม่อยากลงเหรอ
<laughs>
เหรอมันสูงเหรอลูก
ไม่สูงหรอกหน่อยเดียว
ไม่ไม่ถ้าให้ ถ้าให้ขี่กลับกกอกไปไหมเนี่ยเอาไหม
ต้องขี่ทุกวันเนาะน้องน้ำมนต์เนาะ ไม่เอา อุ้ย
เออนี่ก็ไม่กลัวเลยอ่ะ
อ้าวพ่อไม่สนแล้วด้วยนี่
เลยอ่ะ
ลงแล้วนะคะ น้องน้ำมนต์ก็ตกใจมากนะคะ
คาวบอยครับคาวบอย เป็นไง เป็นไง เป็นไงฮะช่วยกันขายของก่อน เป็นไง กลัวไหม
ถ่ายรูปครับยูทูบเบอร์ครับ
มาเรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วมา เดินห่างๆหน่อยกลัว คนไม่เคยได้ยินเลย
เดี๋ยวมาดีดเอา
เดี๋ยวกล้องใหญ่กล้อง
มาแต่มาเชื่องแล้วแหละ
คนจะยืนเยอะนะครับ
ถอยมานะครับ ถอยมาเด้อ
อยู่ข้างหน้านั่งลงนะครับ
นั่งลงนะ
ยูทูบเบอร์ถ่ายด้วยกันครับมา ขอรวมขอรวม กลางเลยครับ รณรงค์ถ่ายรูป
ยูทูบเบอร์ก็ตั้งกล้องไว้ครับมาถ่ายรูปกัน
มาเร็วมาถ่ายรูปกันครับ
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปรวมอยู่นะครับ
เดี๋ยวเอากล้องใหญ่
ถ่ายรูปรวม
อันเดียวก็พอนะ
พร้อมยังอ่ะ เอาอ่ะนี่
มาทุกคนเลยครับ
อ่ะแสงได้แล้วครับ
มาเลยครับเข้ามาให้หมดเลยป้าแตนมายืนกันให้หมดเลยครับ
อ่ะเข้าไปเลยครับได้มุมได้กว้าง
ป้าแตนมาตรงนี้เลยครับป้าแตน
ไป ช่วงนี้จะเป็นถ่ายรูปรวมนะครับ ก็
อย่าเตะขาตั้งกล้องเด้อ
นะใครจะถ่ายรูปหมู่ให้เข้าไปนะครับ
ดูให้หน่อยนะ แล้วใครจะถ่ายให้อ่ะ มีไลน์ป้าแตนอยู่เนาะ
มีเดี๋ยวผมส่งให้ป้าแตนเขาครับผม
โอเค
เอาคุกเข่าเลยลูกคุกเข่าเลยครับ อ่าเนี่ยมากันแล้วเราเข้ามาถ่ายกันเลยครับมาเลย
น้อยน้อยอยู่ข้างหลังลงลงมาเลย
อ่าผมตั้งภาพก่อนนะครับ
มันนอนข้างหน้าเลยเชื่อผมเนี่ย มันนอนไก่โอ๊กเนี่ยแล้ว
แป๊บหนึ่งนะครับ อะ อาจจะได้ไม่ไม่ครบหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟิกโอเคครับหนึ่งสองสามเอามีคนกำกับหนะครับหนึ่งสองสามเอาท่าอะไรอีกโอเคครับ
เอา love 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 love
หนึ่งสองสามมา
เอาเอาเข้ามาเร็ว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 
เดี๋ยวไม่ทัน เข้ามาเลยฮะ
เอาเร็วใครจะถ่ายรูปไปที่ลึกเข้ามาเลยครับมาเลยครับ
ยุคไหนเนี่ย
เร็วครับพี่รัชพลเขาร้อนหัวแล้วครับ
ฟิกไงเราก็ติดกล้องดีกว่า ได้ไม่หมดหรอก โอเค เอากล้องใหญ่นะครับ หนึ่งสองสามมาเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าอีกรูปหนึ่ง
เอาหนึ่งสองสามเฮนะหนึ่งสองสาม
เฮ้
อ่าขอบคุณครับ
อะอันนี้ก็มาถ่ายรูปกันนะครับโอ้โหเฮฮานะครับ คนเยอะนะครับ แล้วเลนส์ผมเป็นเลนส์ fix ด้วยนะครับ เก็บไม่หมดนะครับใครอยู่ด้านข้างไม่เห็นนะครับ ผมไม่ได้เอาเลนส์มาหลายตัวนะครับถือไม่ไหว
ยอดนะครับผม
ตรงนี้เขาก็ถ่ายอ่าเข้าเข้าไปข้างในได้แล้วครับ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เป็นการอ่าขี่ม้าของทนายษิทรา น้องโอม แล้วก็ลูกทนายษิทรา แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ถ้าตกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ